หลักๆที่ครูอาสาเฮาลาออก คือโดยเฉพาะข้าพเจ้าลาออกนี่แม่นหนึ่งนี่แม่นเฮาบ่มีเงินบ่มีอ่าแรงทรัพย์ที่จะผลักดันตัวเอง ให้ได้เข้าเป็นรัฐกรพี่น้อง เป็นเงินก็ประมาณห้าสิบล้านห้าสิบห้าสิบล้านกีบเนาะพี่ ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกคนเนาะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับข้าพเจ้าครับมิสเตอร์ตอนขี่บังพุมทางช่องบ่าวลาวตินสวรรค์คือเก่าเนาะกับสวัสดีทั้งพี่น้องพาวละอ่าพี่น้องพังลาวแล้วก็พังไทยนำเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มีโอกาสได้เอางัวเขามาบ้านเนาะเพราะว่าน้ำท่วมอ่าอยู่ตรงหน้าเนาะบ่มีบ่อนผูกก็เลยเอาเขามาบ้านเบิดก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่างัวเฮามีน้อยมีหลายปานใดเนาะแล้วก็ สิมาเว้าเรื่องอ่าการลาออกจากครูอาสาเลยเนาะพี่น้องก็คือวันนี้เรามีอ่างัวเนาะกะหลายตัวเติบ ที่ว่าในเฮือนเลี้ยงไว้แล้วก็มีงัวทางของมิสเตอร์ตอนนำเนาะพี่น้อง <coughs> เป็นงัวงัวพันธุ์ลาวธรรมดานี่เนาะนี่นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เป็นงัวพันธุ์ลาวงัวพันล้านนี่นะเออโมเมนต์พันล้านบาทได้ เป็นงัวอ่างัวลาด งัวงัวบ้านนอกบ้านนานะงัวพันธุ์บ้านๆเฮามันก็เลยมีตัวจอยตัวตุ้ยในเนาะพี่น้องนี่เนาะพี่น้องตัวมันตุ้ยกะมันก็สิงามๆอยู่ได้แหละเออมันก็งามอยู่ตัวนี้เป็นงัวเถิกเนาะพี่น้อง อันนี้เจ้าหนูน้อยออกใหม่ <laughs> ที่ถ่ายให้เบิ่งคลิปก่อนๆเนาะพี่น้องก็ห่างหายจากคลิปไปก็โดนเติมเนาะเข้าสองทิศสามทิศเลยแหละเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสก็เลยถ่ายให้เบิ่งนี่เนาะเป็นงัวเถิกแดง อายุเพิ่นก็ประมาณสองสามปีนี่แหละพี่น้อง เพิ่นกำลังอยู่ในวัยหนุ่มกำลังใหญ่ค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะประมาณโอ้ได้หลายโลเติบได้นี่ <laughs> คำนวณบ่ถูกเนาะแต่ว่า เป็นงัวที่ใหญ่เนาะเป็นแนวใหญ่อีกหางลามเนาะพี่น้องนี่หางเพิ่นก็ยาวๆเกือบคุ้งดินเลยหำก็ต้นๆจักหน่อย <laughs> นี่เนาะงามแฮงงัวแดงตัวนี้งัวเถิกแดงทางนี้ก็จะเป็นประเภทงัวแม่เนาะพี่น้อง เป็นงัวงัวละเท่าธรรมดานี่แหละเนาะตัวนี้เพิ่นได้ลูกสามลูกสี่แหละเพิ่นก็เลยจอยนี่แล้วก็อายุเพิ่นก็หลายนี่เนาะพี่น้องกับบวกกับอาหารเฮาอาจสิบ่มีบ่เพียงพอในบางมื้อก็เลยเฮ็ดให้สิจ่อยๆแน่ตัวนั้นเพิ่นกำลังถือผ้าเนาะพี่น้องนี่นี่แม่ขาวเฮานี่กำลังถือผ้าคาดว่าอีกประมาณอาจจะเป็นเดือนหน้าเนาะสิได้กินน่องงัวอีกเทื่อนึง ตัวนี้เป็นเทิกน้อยพี่น้องเป็นเทิกน้อย เทิกน้อย ประมาณปีหนึ่งปีปลายน้อยหนึ่งเพิ่นกำลังสิเริ่มท้อมเนาะพี่น้อง ข้าพเจ้ากำลังเริ่มท้อมเอาไปเมื่อหน้านำเป็นงัวแม่ ตอนนั้นก็จอย พอเพิ่นได้ลูกสามลูกสี่เนาะเพิ่นพร้อมเดียวกับงัวดำเอ่องัวแม่มีตัวนี้งัวขาวตัวนั้นเนาะ แล้วก็มันมีลูกสองตัว แล้วก็มาทางนี้เป็น เป็นงัวเทิกเนาะพี่น้อง งัวเทิกขาวเพิ่นเป็นคู่กันกับงัวเทิกแดงตัวนั้นเลยเนาะ เพิ่นก็อยู่ในวัยกำลังเจริญพันธุ์เนาะประมาณสามปีปลายหน่อยหนึงประมาณนี้แหละ เพราะว่า ถ้าเต็มสี่ปีนี่เพิ่นก็สิใหญ่แบบ เต็มโสดเลยนะ แล้วก็ยังบ่ทันละปล่อยออกเทื่อแล้วก็บ่ทันละขายออกเทื่อเนาะพี่น้องเพราะว่ายังกำลังท้อมอยู่ เพิ่นกำลังงาม พอดีเป็นตะแพง อันนี้เป็นงัวงัวแม่เนาะ งัวแม่นาง เพิ่นก็ประมาณสองปีปลายตอนนั้นก็ได้ประมาณสองปีปลายสิเข้าสามปีเพิ่นได้ลูกแล้วเนาะพี่น้อง ได้กินน่องเพิ่นแล้ว ทั้งเบิดก็จะมีประมาณ สิบสอง สิบสามตัวเนาะพี่น้องงัวเฮา อืม แล้วก็ราคาบัดนี้พี่น้อง ราคากะ สำหรับงัวอยู่ประเทศลาวเฮาหรือว่าอยู่ลาวเฮากะ ถือว่าสูงถ้าตีเป็นเงินกีบเนาะพี่น้อง ถ้าตีเป็นเงินกีบกะราคาถือว่าหลาย คืออย่างตัวอย่างงัวเทิกตัวนี้นี่ อยู่ในราคาประมาณ สองหมื่น เนาะหรือว่า สองหมื่นห้าพัน เพราะงัวเพิ่นเต็มแห้งใหญ่แห้ง ถ้าว่า สองหมื่น สองหมื่น กะ ตกอยู่ประมาณ เพราะว่าพันบาทเท่ากับอ่าประมาณ สี่แสนเก้า ห้าแสนเนาะเท่าไหร่ห้าแสนเต็มเนาะพี่น้องห้าแสนกีบพันบาท แสดงว่าหมื่นหนึ่งก็ตกอยู่ห้าล้าน สองหมื่นก็ประมาณอยู่สิบล้านเนาะพี่น้อง สิบล้านกีบ หรือถ้าว่า สองหมื่นห้าพัน ก็ ก็สิเป็น อ่าห้าพันก็สองล้านห้า ประมาณสิบสองล้านงัวตัวนี้เนาะพี่น้องงัวตัวเดียวนี่เนาะสิบสองล้านกีบ ในราคาเงินกีบของประเทศลาวเฮาเนาะ ถ้าเป็นงัวเทิก เทิกแดงนี่ก็สิคือกันเพราะว่าขนาดเพิ่นก็ประมาณเดียวกันเนาะพี่น้องสองเทิกแดงเฮานี่ก็ประมาณเออสองเทิกใหญ่เฮาตัวนี้กับ ตัวขาวเนาะตัวแดงกับตัวขาวก็สิตกอยู่ประมาณถ้าไล่เฉลี่ยถ้าขายว่า สี่หมื่น เนาะพี่น้อง เฮาก็ สิได้งัวอยู่เงินอยู่ประมาณยี่สิบล้านกีบ ราคางัวสองตัวเนาะตัวละสิบล้าน หรือว่ายี่สิบกว่าล้านถ้าสมมุติว่าได้ขายเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางแม่เพิ่นบ่ขายดอกในราคานั้นเนาะเพราะว่าเพิ่นแพงมันแฮง มันกำลังงามเพิ่นว่า <laughs> ให้มันได้ราคากว่านี้ก่อน ส่วนงัวแม่เนาะพี่น้องงัวแม่เฮาก็ราคามันสิบ่สูงปานใดเนาะเพราะว่าสีมันสิบ่หลายคืองัวเถิกเพิ่นว่า แต่ว่ามัน อ่ามันสิเป็นแบบว่าประเภทให้ออกแม่แพร่พันธุ์ มันก็จะได้ดีไปอีกแบบนั้นเนาะพี่น้อง ราคางัวก็สิประมาณนั้นคืองัวแม่ยกตัวอย่างว่าแม่แม่ตัวนี้ถือว่าเนาะถ้าว่ามีลูกติดไปพร้อมขายพร้อมก็สิประมาณอยู่หลักหมื่น หมื่นหนึ่งหรือว่าหมื่นน้อยๆหมื่นเอ็ดหมื่นสองประมาณนี้เนาะพี่น้องเป็นเงินกีบก็สิประมาณ ห้าล้านหกล้านประมาณนั้น ห้าล้านหกล้านกีบเนาะพี่น้อง คืองัวเถิกตัวนี้ก็ สิประมาณอยู่ อ่าเท่าไหร่คืองัวเถิกตัวนี้สิได้อยู่ประมาณ อ่าแปดพันหรือเก้าพันเนาะพี่น้อง หรือว่าหลักหมื่นอะถ้าว่าตีให้ราคาสูงหลักหมื่น หลักหมื่นบาทเนาะงัวตัวนี้ หมื่นบาทก็มีอยู่ห้าล้านเนาะงัวเถิกเพราะว่าซี้นมันจะหลายงัวเถิกจะได้ราคาได้เปรียบแน่พี่น้อง ดังงัวแม่ด่างตัวนั้นเนาะเอองัวแม่ด่างขออภัยหลายอ่างัวแม่ดำอ่าตัวนี้เพิ่นกำลังงามเนาะ ตัวนี้หมื่นหมื่นอัพเนาะถ้าบ่ได้หมื่นอัพหาทางช่องทางมิสเตอร์ตอนก็บ่ได้ขายกันเลย <laughs> เพราะว่าเพิ่นงามแฮงเนาะงัวแม่ดำ ซี้นก็เต็มก้นก็เต็ม ปีหน้าเพิ่นยังสิใหญ่กว่านี้เนาะพี่น้อง สิได้อยู่ประมาณหมื่นปลายหาหกล้านนี่เนาะพี่น้องหกล้านเจ็ดล้านกีบประมาณนั้น คืออยู่เบิดในนี่ก็หลายเติบเนาะพี่น้องก็ หลักแสนแสนบาท หลักแสนบาทพุ่นแหละเนาะพี่น้องอาจสิได้น่าจะได้เพราะว่าสองตัวนี่ก็สี่หมื่นอ่ะ ไล่ราคาสี่หมื่นเนาะสองสี่หมื่นหรือห้าหมื่นเพิ่นขายเนาะ หาอะไรห้าหมื่นซะไล่ราคาสูงๆไว้ <laughs> ส่วนจุดนั้นก็สิบ่ได้บ่จักห้าหมื่นเนาะงัวสิบปลายตัวเทิงแม่เทิงลูก ประมาณหลักแสนพี่น้อง เป็นเงินก็ประมาณ ห้าสิบล้าน ห้าสิบห้าสิบล้านกีบเนาะพี่น้อง ถือว่าอาชีพเลี้ยงงัวเฮาก็ บ่น้อยหน้าไผเนาะก็สามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้แต่ว่าเป็นการสร้างรายได้แบบระยะยาว เป็นการแบบ ถอนเงินไว้ก็แม่น แต่ว่าถ้าว่าเราจริงจังกับมันอีหลีก็ มันก็จะเฮ็ดให้อ่ารายได้เข้าครอบครัวหลายสมควรพี่น้อง เนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นกำลังประกาศ <coughs> ประกาศมีอ่า อ่ามี พี่น้องเสียอยู่ในบ้านเนาะพี่น้อง อ่ามีคนเสียอยู่ในบ้านก็เลยประกาศเอาโลโปรข่าวจักหน่อยเนี่ยมาเข้าเรื่องเฮาต่อเนาะพี่น้องถึงว่าตัวเพิ่นหาก็ออกลูกวัง สองสาม ทิศขึ้นหลังเนาะพี่น้องที่เฮาถ่ายคลิปให้เบิ่งคลิปก่อนหั่นล่ะ เพิ่นออกลูกเพิ่นก็แพ้เพิ่นก็บ่ทันละเซาดีปานใด แล้วก็สิกลับเข้ามาเรื่องอันที่ว่า ลาออกจากครูอาสาเนาะพี่น้อง อ่า คือข้าพเจ้าทั้งอ่ามิสเตอร์ตอนก็ได้สอน อ่าสอนมากะ สี่ปีเนาะพี่น้องตั้งแต่ปีสองพันสิบหก จนฮอดสองพันยี่สิบนี่แหละอ่าประมาณนั้น ก็ญ้อนสาเหตุที่ว่า เฮาเป็นครูอาสาเฮาบ่มีรายได้เนาะพี่น้องก็มีแต่ ใส่ทุนเฮาเอง ต้องใส่ใจ หรือว่าใส่ความอดทนในการสู้ชนเพื่ออยากใส่งบเฮาเองในการซื้อน้ำมันซื้ออาหารการกินแต่ละมื้อ ไปสอน ลูกศิษย์สอนนักเรียนเนาะพี่น้อง ก็ บางครั้งเฮาก็ท้อบางครั้งเฮาก็เบิดกำลังใจเนาะในเมื่อพ้อ แบบว่าอุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาท้อเนาะ สองมาแล้วแม่นเฮารอท่า อ่าตัวเลขรัฐกร อ่ามันมีน้อยพี่น้องเพราะว่าปีหนึ่งก็สิมีอยู่ห้าหกคนห้าหกตัวเลข และบัดนี้บัด อ่าครูอาสาในในแขวงหรือว่าในเมืองเฮานี่แม่น มีจำนวนหลายประเภท อ่าครูมัธยมเฮาก็เป็นร้อยแล้วครูประถมก็เป็นร้อยช่วงข้าพเจ้า อ่าในระยะของข้าพเจ้าอาสาอยู่น่ะเนาะประมาณนั้นสองร้อยกว่าคน ก็เลยเฮ็ดให้มันเกิดปัญหาในการแก้ไขปัญหาแบบว่า อ่าให้เร่งให้ครูอาสาเป็นรัฐกรนี่ช้าเนาะเพราะว่าตัวเลขมันมีน้อยเนาะพี่น้องก็เฮาก็บ่ได้โทษทางภาครัฐเพิ่นดอก เพราะว่าครูอาสาเฮามันหลายเพิ่นก็แก้ไขบ่ทัน แล้วก็เลยเกิดปัญหา เฮ็ดให้ครูอาสาเฮานี่ บ่ได้เข้าครูเป็นครูรัฐกรบ่มีเงินเดือนเนาะพี่น้อง ก็ต่างคนก็ต่างสู้ซน ญาติชิงหรือว่าแข่งขันสร้างผลงานเอาอัน ตัวเลขรัฐกร แต่ว่าในที่สุดก็ความอดทนของคนมันก็ มีขีดจำกัดเนาะพี่น้อง ก็ก็บ่ได้ตีไผแล้วก็บ่ได้โทษไผเนาะอาจสิเป็นญ้อนตัวเราเองหรือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมลาวเรา ที่เราอาจจะอธิบายยาก เป็นสิ่งที่ อ่า เว้าแล้ว ก็ จะบ่มีคนเข้าใจว่าซั่นซะเนาะเราเว้าบางเทื่อเราเข้าใจผู้เดียวก็มีแต่ว่าก็สิเว้าถึงปัญหา หลักๆที่ครูอาสาเราลาออกคือโดยเฉพาะข้าพเจ้าลาออกนี่แม่น สอนได้อยู่สี่ปี สองพันสิบหกฮอดสองพันยี่สิบ แล้วก็ได้ลาออกในที่สุดเนาะพี่น้องก็ญ้อนว่าหนึ่งน่ะแม่น เฮาบ่มีเงินบ่มีอ่าแรงทรัพย์ที่จะผลักดันตัวเอง ให้ได้เข้าเป็นรัฐกร คือคนอื่นเขาก็แม่น สองมาแล้วแม่นปัจจัยทางด้านเงินเฮาในการอ่า support ทางด้านน้ำมันหรือว่าอาหารการอยู่การกิน เฮาก็บ่เพียงพอ แต่ว่าบางคนถามบางคนก็สิรู้ว่าเออ สิว่าสิบ่มีกินก็พอมีอยู่แต่ว่าเฮามาคิดใส่แล้วชีวิตเฮาเนาะเกิดมาครั้งหนึ่งเฮาก็ต้องมีความฝันอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากมีอิหยังเป็นของตนเองเฮาก็ต้อง อยากได้อยากประสบผลสำเร็จแต่ในเมื่อเฮาอาสาไปเรื่อยๆเฮาบ่มีเงินเดือนเฮาสิความฝันเฮามันก็คือสิบ่เป็นเนาะพี่น้อง ก็เลย ลาออก ถึงว่าอาชีพที่จะฮักหลายส่ำใดก็ตามเนาะ เรื่องฮักก็ฮักเนาะพี่น้อง ฮักอาชีพอาชีพครู เพราะว่าเป็นสิ่งที่มักมักสอน สอนให้คนมีความรู้และมีความสุข นักเรียนเขาได้ความรู้แล้วเราก็มีความสุข นั่นคือเป็นอาชีพของข้าพเจ้าที่ที่มัก แต่ว่าก็ได้ลาออกแล้ว เนาะ บัดนี้ลาออกแล้วแหละไปไส บางคนสิบ่ฮู้เนาะ บางคนก็ฮู้ ก็คือทางมิสเตอร์ตอนก็ลาออกแล้วก็นี่แหละเนาะพี่น้อง อาชีพหนึ่งก็แม่นเลี้ยงงัว ซื้องัวมาเลี้ยง มีเงินมาเป็นก้อนหนึ่งก็ซื้องัวมาตัวหนึ่งสองตัวออกมาแพร่ลูกออกมาออก ออกแม่แพร่ลูกเนาะพี่น้องก็ได้อยู่สี่ห้าตัวเลยแหละงัว งัวของข้าพเจ้าเอง และแม่น อาชีพที่สองน่ะแม่นเป็นพ่อค้าเนาะพี่น้องเป็นพ่อค้าขายข้าว อยู่ตลาดสวรรค์ไซตลาดใหญ่ แล้วก็ ตอนแรกน่ะแม่น ไปตลาดนัดเนาะพี่น้องไปหาขายหมากไม้เนาะบางคนก็สิเห็นข้าพเจ้าโพสต์ใน Facebook อ่าขายหมากไม้ตลอดเนาะพี่น้อง ก็แบบนั้นแหละ แล้วก็ยามหมากแตงแคนตาลูปก็ เราก็ไปนำหมากแตงแคนตาลูปแหน่ไปไปขายซื้อหมากแตงรับจากสวนเขาเจ้าแล้วก็ไปขายต่อกินกำไรเนาะพี่น้อง ก็จากนั้นก็ ประมาณปีหนึ่งสองปีที่ข้าพเจ้าได้ลาออกก็ พอมีอยู่มีกินเนาะพี่น้องก็บ่ได้ประมาท อาชีพครูว่าบ่มีอยู่มีกินเนาะ ก็ ผู้ใดที่เขาเป็นรัฐกรแล้วเขาเจ้าก็จะมีเงื่อนไขดีกว่าเรา เขาเจ้าก็จะ การดำรงชีวิตเขาเจ้าก็จะง่ายขึ้นเนาะพี่น้องเพราะเขาเจ้ามีเงินเดือน ส่วนเราบ่มีเงินเดือนมันก็จะยุ่งยากสับสน ข้าพเจ้าจึงลาออกว่าซั่นซะ ออกมาก็เพื่อหาอยู่หากินเก็บเงิน ได้เงินมาก็ซื้องัวแหน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ซื้อสิ่งที่เราอยากได้แหน่ แล้วก็เก็บนำเนาะพี่น้องถามว่าได้บ่ก็ได้เนาะพี่น้องพอได้อยู่ได้กินถ้าว่าเราอบอดออม เนาะ เราประหยัดแนวใดที่บ่ควรซื้อเราก็บ่ซื้อแนวใดเราควรซื้อเราจั่งซื้อก็ เราอดออมนำ เทิงผัวเทิงเมียช่วยกันก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ปฏิเสธเนาะก็พอพอได้อยู่พอได้กิน ถามว่าชีวิตดีขึ้นบ่ก็ ดีขึ้นเนาะพี่น้องดีขึ้นหลายหลายเท่าแหละ ทางด้าน ทรัพย์สินเนาะพี่น้อง แต่ก่อนนี่ข้าพเจ้าบ่ได้มีหยังเนาะมีแต่เวฟคันเดียวนี่แหละห้างๆนี่แหละ <laughs> เวฟร้อยคันเดียวพี่น้องคุมื้อนี้มีงัวแหน่สี่ห้าโตว แล้วก็มี อ่ามีเงินเก็บอยู่จำนวนหนึ่งเนาะบ่หลาย พอได้กุ้มอยู่กุ้มกินยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาก็พอได้ อ่า ส่วนสู้กันไปเนาะพี่น้อง ก็ แนวใดก็อย่างเนาะข้าพเจ้าขอเป็นกำลังใจให้ครูอาสาเบิดทุกคนที่ว่าลาออก เอ้ยขอโทษหลายๆบ่แม่นลาออกที่ที่อ่า ที่กำลังสอนอยู่ว่าซั่นซะ ก็สู้ซนต่อไปเนาะพี่น้อง แล้วก็ เว้าบ่ได้เนาะโอกาสบางเทื่อเป็นของเฮาก็มีแต่สำหรับข้าพเจ้าแล้วแม่นลาออกแล้ว เนาะออกมาเป็นประชาชนธรรมดาเป็นพ่อค้าพี่น้องเอ้ย อนาคตก็ความฝันอยากเป็นหยังบางคนสิถามว่าอยากได้หยัง อยากมีหยังอยากเป็นพ่อค้าขายข้าวส่งออกเนาะพี่น้อง ส่งออกระดับเมืองระดับแขวงระดับประเทศ ถ้าว่ามันเป็นไปได้ ความฝันเฮาก็สิเฮ็ดให้มันเป็นจริงเนาะพี่น้องแต่ว่าในตอนนี้ก็ยังขายข้าว กิโลเฮานี่แหละเทื่อละห้าโลสิบโลเทื่อละ โตนเนาะสูงสุดก็ได้ยังขายบ่หลายพี่น้องทุนเฮาก็บ่หลาย อยากมีสางอยากมีโรงสีใหญ่ๆเนาะพี่น้อง ถ้าว่าความฝันเราเป็นจริงก็คือสิดีแต่ว่าตอนนี้ก็นี่แหละมาแต่ตลาดก็ มาเบิ่งแยงซุเพิ่นนี่แหละ พอให้ซุเพิ่นตอบแทนในอีกปีหน้าปีฮื้อ <laughs> พอได้แก้เนาะพี่น้อง จะได้ก็อย่างผู้ใดเข้ามาเบิ่งค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเนาะพี่น้องเพราะว่า ทางช่องเฮาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าบ่มีเวลาเนาะพี่น้องมีแต่บุกบึนไปหาเงินเนาะไปตลาดเช้าไปตลาดแลงไปตลาดนัด ค่ำมาก็เมื่อยนอนแล้วก็เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง บวกกับข้าพเจ้าบ่มีมือกล้องส่วนตัวเนาะเมียเพิ่นก็ค้าขายเครื่อง ก็เลย แบบ ถูๆไถๆไปเนาะนำทาง YouTube ก็ได้เพราะว่า เอฟ ซี บ่บ่ลืมกันว่าซั่นซะ จะได้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพร้อมเนาะพี่น้อง แล้วก็ขอบใจหลายๆที่เขามาเบิ่งมาติดตาม ทาง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาเบิ่งจนจบทุกๆคลิปเนาะพี่น้องถึงว่ายอดวิวสิบ่หลายเนาะพี่น้องเฮาก็ พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะบอกตัวเอง เฮ็ดไปเรื่อยๆถึงว่ายอดวิวสิบ่มีคือหมู่ก็ ก็สิเฮ็ด จนกว่ามันหลายพู้นแหละพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผู้ใด อ่ามีหยังอยากถามเข้ามาก็ถามมาทางคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าสิตอบในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าสิขอลาไปส่ำนี้ก่อนสิไปผูกงัวก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันค่ำแล้วสินี่ก็สี่โมงครึ่งห้าโมงยัง เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพี่น้อง